เพชรให้โชคสวัสสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผมแล้วก็เพชรพารวยเด้อพี่น้องเนาะเบิ่งได้ทั้งสองสองทางเด้อพี่น้องเด้อบ่มีเพจมีหยังเด้อ ที่ เอฟ ซี ว่า เพชรพารวยคือเสียงแปลกๆว่าซั่นเป็นหยังจังแปลกเขาไปลงเพจแล้วก็ดัดเสียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านของแม่แหล่เนาะพี่น้องเนาะ บ้านของแม่แหล่ที่มาตามแนวทางของแม่แหล่กันพี่น้องเอาผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะงวดที่แล้วก็บ่เข้าพี่น้องลด เอาธรรมดาก็คล้ายๆกับนักมวยล่ะมีแพ้มีชนะเนาะพี่น้องเนาะ เลขก็คือกันมีเข้ามีหลุดเอา มาตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบหก โว้ยวันที่สิบหกว่าซั่นบ่แม่นพี่น้องขอโทษหนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ด เอา มาถามเบิ่งน้ำกัน
แต่ว่ามันเป็นหยังเนาะคนเป็นหลายอยู่นะ
เอาหันมาทางผีได้ไหมแหล่มัน
เอามาแล้วสิเขาก็แล้วสิเนี่ย
เออ ใหญ่พระปานครบ เอาแม่แหล่หวัดดีครับผมหวัดดีครับ
เออ จ้าสวัสดีค่ะ
อ่าสิมาตามกันต่องวดเนาะงวดที่แล้วหลุดเนาะ
งวดที่แล้วนั่นอัน
เออหลุดก็คือหลุดนั่นล่ะ
รุดรุดรุดอันซ้ำว่ารุดนั่นแหละถ้าว่าบ่ได้เอาเอาลงให้
อืม อืม เออ
เอฟ ซี เพราะว่าเป็นเป็นมักเจ็ดอันมักสาม
เออ
มักถืออยู่สามน่ะแต่ว่าเป็นมักเจ็ดกับแปด
มาเจ็ดกับแปด
เออมักรักถือก็อันโตมาประกบแล้วมันผิด โตมาประกบแล้วผิด ประกบผิดแต่ว่าสามนั่นมักไว้ซั่นแต่ว่ามักอยู่สามแต่ว่าก็ไปประกบผิดโตเนาะ ประกบอันเก้ากับอันหากระตัดออก บ่บ่มัก งวดที่แล้ว
บ่มาหากับเก่าไปตัดตัดออกเลย
เออเออ ตัดออกเลยแต่ว่าอัน
โอ้
แต่ว่าอันอันเลยมาเอาเจ็ดกับแปดน่ะ เลยเอาสามน่ะมามามาประกบใส่กันนะอันอันหากับเก่าเลยบ่เอามาเข้าในวงการน่ะนะแต่ว่ามันมีอยู่เด้
<laughs> หากับเก่าออกนี้ซ้ำโอ้ย
เอาเอาออกนี้ยังว่า
แต่เสียดาย
โอ้ ยเนาะสันดอกหาออกแล้วโอ้ย
คือตัดตัวถือเถอะเนาะ
ตัดตัวมันถือออกได้ยัง แต่ว่างวดนี้เอาคักๆก่อนแล้วค่อยมาเออจังจังมาเอาบ่บ่หลายตัวดอกงวดนี้บ่เฮ็ดหลายตัว
งวดนี้ แก้มือใหม่เนาะ
เอาแก้ใหม่เอาใหม่เออเอาใหม่
แก้แก้มือใหม่ มันเป็น
แต่ แต่ว่าแต่ว่าบัดนี้
มันเป็นของธรรมดา
เลขอันเลขบนนั่นที่อันที่มันแม่นๆที่ว่าหนึ่งหั่นอันได้ก็ได้ตัวเดียวมัน มันคือมาตรงกับเลขอาจารย์หลายอาจารย์แท้มันแปดน่ะ
งวดนี้บ่
งวดนี้ก็ได้แปดเด้ตัวเดียวน่ะบนว่าพื้นบนเด้
เพื่อนบน
เออนั่นแหละมันบ่ได้ตัวเดียวคือกันเบิดทักบัดนี้
อ๋อ มันตรงกันกับอาจารย์ดังที่
นั่นแหละ
กะกะยาแล้วเพราะว่าก็กระสูตรของเฮา
เออแต่ว่า เออแต่ว่ามันน่ะสูตรของเฮาแต่ว่ามันไปตรงกับแต่ว่าอันตัวประกบน่ะมันอาจจะ
อืม
บ่คือกันเนาะ
เออตัวประกอบไปบ่คือกัน
เออนั่นแหละมักไผมักมันคือว่าแต่ว่ามื้อนี้น่ะเอาล่างล่างเฮ็ดแล้วแล้ว
เอาล่างไปก่อนนั่นว่าแม่นแหละเอาล่างไปก่อน
ล่างไปก่อนเอาไปซื้อสลากกินแบ่งไว้ก่อนเพราะว่า
อืมเพราะว่าเลขล่างออกก่อน
เลขกลางมันออกก่อนเนาะเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้ก่อน
แม่น
เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วมีตัวเน้นให้เรียบร้อยเด้
เน้นให้พร้อม
เน้นให้เรียบร้อยเน้นให้สามตัว เลขอยู่ห้าตัวเน้นให้สามตัว
คัดเน้นนั่นบ่
แล้วแต่ว่าบ่อันอันตัวเดียวยังบ่ทันได้อันนี้แต่ว่าเอาให้สามตัวไปก่อนตัวเดียวยังบ่ทันได้ให้
ตัวเดียวจังใด
<laughs> เว้าพื้นนี่นี่สิวงสุรอบสุดท้ายสิเอาตัวเดียวหั้นนะ
โอ้เขียวตัวเดียวขี้
เอออันนี้
ขี้กาให้แขนๆได้บ่
นั่นล่ะ แต่ว่าเอาไปสามตัวซะก่อนอันนี้
อืม
อันนี้นี่
โอ้ งวดนี้ให้ดับพร้อมบ่งวดนี้ดับล่าง
ให้งวดนี้ บางนึงก็รับอยู่อยู่เด้แหละแต่ว่าของบ่ได้ลงให้เอฟ
เออ
ซี ซื่อๆเออ
ก็บ่เว้ากันอยู่ แต่บ่ลง
เออบ่ลง
เป็นหยังจังบ่ลงว่าว่ากล่องสลากบ่มีเลขดับ
เออ เออแต่ว่าก็เลยบ่เออแล้วบ่ลงจ้อยแต่ว่างวดนี้เลย
ก็เลยก็เลยบ่พากันลง อืม งวดนี้ก็เลย
เอาลงว่าเพราะว่าเออเพราะว่ามันเข้าอยู่
เอาลงเอา อื
มันผ่านอยู่หั่นนะ
ม มันผ่านอยู่
เอองวดนี้เออจังว่าอันนี้
โอ้วิ่งล่างหก
วิ่งล่างหนึ่ง
ฮะ
วิ่งล่างหนึ่งเลยนั่น
คือว่าดับ
โอ้โอ้รับโอ้บอกพี่พี่พี่วิ่ง
ดับ เออ เออวิ่งล่างหกกับสามพี่ หกกับสามยังพอได้มีตัวเน้น
อยู่ทั้งหมดอ่านอ่านอ่านคนละแถว
<laughs> ยังยังพอได้มีตัวเน้นเนาะไม่แหละเนาะ
บอบอนี่นี่แต่ว่า
เออ
แต่ว่าหากตัวมักนี่คือสามตัวนี่นะ นี่ห้าหก สามหกกับศูนย์หกนี่แหละตัวมัก
อืม ศูนย์สองศูนย์สองสามศูนย์หกศูนย์หก
วิ่งวิ่งเออ นี่แหละ
ห้าหก
นี่แหละตัวมักตัวมักคือ
สามหกโอ้ย
ตัวมักสามตัว
มักตัวเดียว มักตัวเดียวซื้อไปแล้ว
บอก
ซื้อไปพร้อมแล้ว
นี่แหละตัวมักเลย แต่ว่าจะเบิ่งบัตรสุดท้ายก่อนว่ามันสิมาขอนอยู่ตัวใดหั่นนะ
อืม
<laughs> ระหว่างสามตัวสิมาขอนอยู่ตัวใด
มีหาคู่
เออ
มีหาคู่
เอาไปสาม
เบิ่งป่ามันขี้ขอนอยู่แก่ใดแม่นบ่
เออ
ป่าขอนมันขี้ขอนอยู่แก่ใด
เออนั่นแหละมันพอได้ก่อนอยู่
อืมตอนนี้มันยังบ่ขอนแล้ว
อืม
มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
บ่หันเอาอันเอาคักๆก่อน
ป่าพันในขอน อืมเอาคักๆแขนๆได้
เอาเอาได้บ่ผิดมา
อืม
ของหนึ่งหันดอกได้ถึงตัวอยู่เพิ่นตัดออก ตัดออกเก้าห้าเก้าหก
ตัดบ่ตัดตัวถูก
เออ
แม่นบ่
บ่มักเลยบางหนึ่งวันบางหนึ่งเขามันเก่าเขาบ่เด่นเลยนะ
อืม
แต่ว่าเลขติดมีอยู่ได้ล่ะเก้าศูนย์หนึ่งน่ะ
อ่ามีอยู่เลขติดนั่นเลขติดมีอยู่
เออ เออแต่ว่าหั้นผู้
อ่า
อันประกบใส่บ่ถือช่องมัน
จับคู่บ่ถูก
เออตัดออก
อ่าพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้เด้อครับเด้อ
เอาไปเป็นเอาไปเป็นแนวทางก่อน
หกคู่เอาไป ครับพอได้จับสลากกินแบ่งกัน
นั่นแหละฉันมัก
ตัวสีแดงๆนี่ก็สิเป็นตัวเน้นตัวเด่นบ่นี่
นั่นนะตรง
อันคือว่ายังป่าพันธุ์ในขอน
เออหาแต่ว่าบ่ได้อันนี้อยู่แต่ว่าเอาไปอันนี้ <coughs> ตัวตัว ไม่แหลมมักๆนั่นล่ะคือสามตัวนั่นล่ะ
อืมสามคู่เส้นแดงอะเนาะ
แม่น
ตัวมัก
แม่น ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์
ส่วนล่างนี่ส่วนล่างนี่ดับหนึ่งเนาะล่าง
ดับหนึ่ง
ล่างดับหนึ่ง อ่ะตามนี้พี่น้อง
ล่างดับหนึ่ง บนบนดับศูนย์เด้อวันนี้
บนดับศูนย์แมน
อืม
กระดับคือกันตัวเดียวกัน
ดับศูนย์บ่ได้
อ่าตัวเดียวกัน
ดับศูนย์
อ่ะ
วันนี้ดับศูนย์แต่ว่าสิให้รับหลายๆตัวมีอยู่หางยาอันอันอันเอาแต่ตัวมันที่สูตรที่บ่มีพลาด
โอ้
สูตรที่มันแม่นน่ะนะ
เอาสูตรมันมันแม่นติ
โอ้ งวดงวดนี้รับรับรับบนหลายตัวแล้วคัดออกยังหน่อยๆตัวนึงเด้
อืม
มันหน่อยตัวนึงมันจะเอาหลายตัวนะแต่ว่าเอาแต่เอาสูตรนี้สูตรเดียว เพราะว่ามันมันผิดผิดอยู่กับผิดหน่อยนะ
ผิดก็ผิดหน่อย
เออมันผิดหน่อย
เขาสูตรมันเจงสูตรมันนั่นนั่นแล้วเนาะ
นะสูตรนี้
สูตรเจงๆสูตรแม่นๆ
นี่ละก็นี่ละละอันเรียกล่าง
อันนี้คือล่างอย่างเดียวเนาะแม่แหล่เนาะ
ล่างล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ถ้าพี่น้องเฮาถ้ามักบนก็บ่เป็นหยังเนาะ
แล้วแต่เออก็แล้วแต่สิไปซื้อ
แล้วแต่ เออ
แต่ว่าของ
บ่บางคนก็เจ้าก็พลิกแพลงเอานะ
เออนั่นแหละ
เออเขาเจ้าก็เฮ็ดเอา
บ่แล้วส่วนมากส่วนมากก็เพิ่นก็สิซื้อคูณบนคูณล่างหั่นล่ะ
แม่น
เออ
แม่นอยู่
แม่นก็แล้วเพิ่นไปซื้อก็ได้
อันอันผู้กับผู้เขาเจ้ามักเขาเจ้าก็สินั่นเพราะว่าเลขมันก็บ่ได้หลายคู่จังซี่นะ
เออ เออเพิ่นก็สิ บ่หลายบ่หลาย
เลขมันหลายคู่ ก็ก็ความหมายผู้ลางคนเขาเจ้าก็คิดว่ากันทุนไว้จังซี่นะเนาะ
เออ เออเออแม่นอยู่
อืม
แต่แต่ว่าแม่แหลมว่าหนึ่งแม่แหลมก็ได้อยู่ดอกได้ยังได้เลขวิ่ง หาหากับเขาล่ะ
โอ้ เออแม่นอยู่
แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้มาประกบคู่ให้ เอฟซี
เออบ่บ่มาจับคู่ให้
เออนั่นแหละ แต่ว่า
โอ้เนี่ยเลข
แต่ว่าส่วนมากข้อยอยากซื้อแต่เลขวิ่งทั้งหลายเด้
เลขวิ่งติมันมันง่าย
เพราะว่ามัน มันมันจั่งซี้มันอั้นบ่แม่นหยังดอกถ้าโตเรามักมักก็ ซื้อแต่ว่าเอาให้อยู่ดอกบาทสามสิบสี่สิบก็โอ้ยหายามเรามันถูกผัดให้เรา
เนาะ ยาก
น้อยๆเออคันยาม
ส่วนสู่วิ่งบ่ได้
เออคันวิ่งผัดมันก็ได้เต็มๆเลยเดะบัด ข้อย เอออยากส่วนมากข้อยอยากซื้อแต่อันอยากไปเอาวิ่งแล่นเอา
อืม
แล่นเอามันได้
มักเมียมักเมียตัวนี้
เออ
มักเมียก็ย้อนขี่แต่จักรยานเนาะ
<laughs> มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มีก็บ่ขี่
ขี่มอขี่มอไซค์ก็บ่เป็น มอไซค์ก็มีก็บ่ขี่จัก
เออ
จักสิซื้อมาเฮ็ดหยัง
เออ
ขี่บ่เป็น
ดีเลยนะจักรยานเอาอัน แฟนข้อยเพิ่นยังเพิ่นยังว่าสิซื้อรถอันให้ข้อยอัน
รถไฟฟ้า
เออรถไฟฟ้าเอาจัก
อันเพิ่นว่าสิซื้อรถไฟฟ้าให้ติ
อืมข้อยว่าสิโอ๊ยอย่าเอามาเด้อเป็นหยังล่ะ ข้อยเบิ่งข้อยนี่ข้อยว่าคือคนพิการ
<laughs> รถไฟฟ้าสามล้อ
เออข้อยว่าบ่บ่บ่ข้อยบ่อย่าซื้อมามันเป็นหยังล่ะว่าซั่นเลาว่าข้อยข้อยเบิ่งข้อยข้อยเบิ่งคนขี่นี่มันคือคนรถคนพิการข้อยว่าจั่งซี้เนาะ
<laughs> รถรถไฟฟ้าสามล้อ
เออ เออบ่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 ข้อยว่า
อืม
บ่บ่ข้อยว่าบ่บ่อย่าซื้อมาเด้อเขาเขาบ่เอาเด้อเขาว่าอ้าวยายนี่น่าจะให้สำบายใครกว่าจัก
อยากให้สำบายว่าติ
เออใครกว่าจักรยานเด้อ
เอาก็ ก็เห็นเขาขี่ก็สี่สามขี่สี่ก็ได้เดะล่ะ
ได้อยู่หั้นแหล้วแต่ว่าเขาบ่อยากได้
ได้ บ่เราขี่ไปรับหลานโรงเรียนนี่ก็ได้
เออเขาเขาบ่เอา
อืม อ่าแม่แหล่ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับให้พี่น้องเฮา
เออค่ะ เอา
มันหมาเฮงๆปังๆเนาะแม่แหล่เนาะอืม
มันมันงวดนี้ให้ขอให้จับเข้าเด้อบัดนี้บัดนี้บัดนี้มาตัดออกคือหนึ่ง
เออ อย่าเปิ่นเด้อติอย่าเปิ่น
จ้า ให้มันมันปังๆอีกว่าว่ามันคักว่ามันคัดกรอง
ว่ามันกันคักยนบ่
เออคัดกรองคักอยู่น่ะวะ
อืม